ได้ครับ
ครับผม
ทำไมข้างบนเขาถึงก่อเอียง
อ๋อเย็นนี้เขาเรียกอะไรรู้ไหมเขาเรียกก่อแบบยัดหัวปลาสร้อยเคยได้ยินไหม
อะไรครับ ไม่เคยเลยครับ
แต่พี่ก็ไม่รู้ความหมายเหมือนกันว่าทำไมต้องเรียกว่ายัดหัวปลาสร้อยนะแต่ว่าที่เขาทำแบบนี้เพื่ออะไรสังเกตนะว่าแนวสุดท้ายเนี่ยพวกอิฐหรือว่าปูนก่อเขาจะไปแตะกับตัวเสเหล็กไอตัวเหล็กตัวเนี้ยเขามีคุณสมบัติในการรับเนาะรับน้ำหนักปุ๊บพอเวลาเขารับน้ำหนักไปเนี่ยมันเกิดการแอ่นตัวได้ในอนาคตนะครับอย่างพวกเหล็กหรือว่าคานอย่างเงี้ยนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตงานก่อสร้างที่ไหนเนี่ยประมาณแถวสุดท้ายหรือ2แถวสุดท้ายเนี่ยครับเขาจะก่อเอียงอย่างนี้แต่การจะก่อเอียง45หรือกี่องศาอันนี้ไม่เกี่ยวนะเพื่อนๆความหมายก็คือเขาก่อเพื่อให้ซึมซับแรงนะครับวิธีการนี้ก็คือคานเนี่ยเกิดการแอ่นตัวเนี่ยเวลากดลงมาเนี่ยมันจะทำให้ผนังบ้านเพื่อนไม่เกิดการแตกร้าวหรืออาจจะเกิดแต่เกิดการแตกร้าวที่น้อยลงเพื่อนวิธีการทำก็คือช่างเนี่ยเขาจะก่อแนวนี้ขึ้นมาก่อนก่อขึ้นไปก่อขึ้นไปนะครับเสร็จปุ๊บพอถึง2ก้อนสุดท้ายเขาก็จะเว้นระยะไว้ประมาณ 1-2 วันแล้วก็จะมาก่อยัดหัวปลาสร้อยแบบนี้นะครับเพื่อนๆ
ทำไมต้องเป็นปลาสร้อย ปลาดุกปลานิลอย่างนี้ไม่ได้เหรอพี่
<laughs> ไอ้บอล ปลาสวายปลาชะโดได้ไหม
ใช่
คุณเนี่ยเบ้ย
<laughs>